สวัสดีครับ ผมชื่อตามฝัน ผมเป็นหนึ่งคนที่ต้องทำงานแบบคนทั่วไป ผมอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่หลายอย่างก็ไม่เป็นอย่างที่คาดหวังไว้ <sighs>
สวัสดีครับ ทำไมทำหน้าเศร้าอย่างนั้นล่ะครับ
โอ้กำลังคิดถึงชีวิตในอนาคตครับ ทำงานมานานแล้วยังไม่ถึงเป้าหมายสักที
รู้ไหมครับ บางทีชีวิตเราไปไม่ถึงเป้าหมาย อาจจะมาจากการเลือกงานที่ไม่ถูกต้องก็ได้
หมายความว่าอย่างไรหรือครับ
งานทุกงานบนโลกใบนี้แบ่งได้เป็น 2 ประเภทเท่านั้น คืองาน Active Income กับ Passive Income Active Income คืองานที่เราใช้แรงและเวลาเปลี่ยนเป็นรายได้ ถ้าเราไม่มีแรงหรือเวลาทำงาน เราก็จะไม่มีรายได้ ยิ่งถ้าเราใส่แรงหรือเวลามากเท่าไหร่ รายได้เราก็จะมากขึ้นเท่านั้น แต่จะเป็นไปได้อย่างไร ในเมื่อเราทุกคนอายุมากขึ้น และมีเวลาแค่ 24 ชั่วโมงต่อวัน รายได้ของเราย่อมต้องถูกจำกัดลง ในขณะที่ Passive Income คืองานที่เราใช้แรงและเวลาสร้างทรัพย์สินขึ้นมา แล้วทรัพย์สินดังกล่าวจะเปลี่ยนเป็นรายได้ เมื่อสร้างทรัพย์สินเสร็จ ต่อให้เราไม่มีแรงหรือเวลา เราก็ยังมีรายได้ เพราะทรัพย์สินที่เราสร้างคือสาเหตุของรายได้แทนตัวเรายังไงล่ะ แต่การที่เราจะสร้างทรัพย์สินแบบนี้ได้ เราต้องใช้เงินทุน ประสบการณ์ เส้นสาย หรือไม่ก็ความสามารถพิเศษ
โห ผมไม่มีสักอย่างเลยอ่ะ ผมจะมีโอกาสบ้างไหมครับ
มีสิ ลงทุนน้อย ความเสี่ยงต่ำ และไม่ต้องมีความสามารถพิเศษด้วยนะ งานนี้ชื่อ ธุรกิจเครือข่าย หรือ Network Marketing ในธุรกิจแบบทั่วไป บริษัทจะกระจายสินค้าผ่านห้างร้านต่างๆ โดยมีค่าการตลาด 60% ผู้บริโภคก็จะซื้อของในราคา 100% แต่ในธุรกิจแบบเครือข่าย บริษัทจะกระจายสินค้าผ่านเครือข่ายผู้บริโภค แล้วเอา 60% ดังกล่าว มาแบ่งให้กับพวกเรา โดยเราแค่ใช้ดีแล้วบอกต่อแค่นี้ เราก็สร้างเครือข่ายผู้คนได้แล้ว และนี่แหละ คือทรัพย์สินที่จะสร้างรายได้ให้กับเรายังไงล่ะ
ฟังดูก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ
นั่นแหละครับ โอกาสกับอากาศ บางทีแยกกันไม่ออกเลยล่ะ ที่สำคัญธุรกิจนี้ยังให้คุณภาพชีวิตที่ดีในระยะเวลาอันสั้นด้วย ทีนี้เรามาดูความจริงบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตของเรากัน เมื่อเราเริ่มทำงาน รายได้เราน้อย แต่มีเวลาและสุขภาพที่ดี เมื่อเราเป็นหัวหน้ารายได้เริ่มมาก สุขภาพยังดี แต่เราประชุมทั้งวัน เมื่อเราเข้าวัยเกษียณ รายได้สะสมมาก เวลามีเหลือเฟือ แต่เราต้องไปโรงพยาบาลเป็นประจำ ตลอดชีวิตของเราไม่มีช่วงไหนที่เราได้รายได้ เวลา สุขภาพ พร้อมกันเลย แปลกไหมล่ะ แต่เชื่อไหม ธุรกิจเครือข่ายใช้เวลาเพียงแค่ 2 ไม่เกิน 6 ปี ก็สามารถได้คุณภาพชีวิตทั้ง 3 ส่วนพร้อมกันเลยล่ะ
จริงเหรอครับ มันจะเป็นไปได้หรือครับ
เป็นไปได้สิ แต่ต้องเลือกบริษัทที่ดีและทำถูกวิธีด้วยนะ
แล้วผมจะรู้ได้อย่างไรว่าบริษัทที่ดีคืออะไรครับ
ตามผมมาทางนี้เลย เราจะไปศึกษาข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญกัน พร้อมนะ งั้นเราไปกันเลย
อินดีมคืออาณาจักรแห่งนวัตกรรมที่มี Innovation Design และ Empire เป็นเสาหลักสำคัญของการทำธุรกิจครับ หน้าที่ของเราครับคือสนับสนุนความสำเร็จของสมาชิกภายใต้แนวคิด Social Enterprise ครับ โดยกลยุทธ์ทางการตลาดครับ เรามุ่งเน้นการใช้นวัตกรรมเพื่อผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูง ใช้แล้วเกิดผลลัพธ์อย่างน่าพึงพอใจครับ และสำคัญที่สุดครับ เราใช้แผนธุรกิจที่สร้างผลตอบแทนกับสมาชิกอย่างยุติธรรม และนอกจากนี้ครับ เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคม เราจึงได้สร้างงานให้กับกลุ่มเกษตรกร รวมถึงพันธมิตรที่สำคัญทางธุรกิจที่เป็นหน่วยสนับสนุน และผลิตวัตถุดิบ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการผลิตสินค้าของพวกเราครับ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืนในทุกภาคส่วนครับ เพราะความสำเร็จของคุณคืองานของอินดีมครับ